สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่แบบไม่ได้ทำเองนะคะ ที่ไม่ได้ทำเองนะ เท่าที่มีอยู่ คลิปที่แล้วเราก็ลงไปแล้วนะ ลงแบบเป็นแบบรวมที่ทำเองนะคะ แต่อันนี้เราแกะออก ประมาณนี้ก็มีน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเพิ่มค่ะ ไปดูอันแรกกันเลย อันแรกนะคะจะเป็นสกุชชี่มาการองค่ะ มีตำหนินะ เพียบเลยนะคะ slow slow มากนะคะ มาการองมินิค่ะ เล็กมาก เราจะไปซื้ออันใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ slow มากเลยนะคะ ค่ะไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนะคะจะเป็นขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มันนิ่มนะ แต่ว่ามันไม่ slow นิ่มมาก มีตำหนิเยอะมากนะคะ ค่ะ ไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนะคะจะเป็นขนมปังค่ะ ขนมปังนะคะไม่ slow หน้ามันน่ารักมาก มินินะคะ มันก็มีไซส์เดียวนี่แหละ นะคะ นี่เป็นพวงกุญแจ ไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้ค่ะ นี่เป็นพวงกุญแจนะ แล้วก็เป็นเราดูมันคล้ายๆกับแพนเค้กค่ะ มีตำหนินะคะ มันจะขาดแล้วด้วยนะ มีกลิ่น มีกลิ่นหมดทุกอันเลย อันนี้ก็มีกลิ่น มีกลิ่น มีกลิ่นนะคะ เพียบ มีกลิ่นเยอะมาก บีบีดูเราไม่ค่อยมีอันที่ slow นะ อันที่ slow แค่นี้ แล้วก็อันที่นิ่มแค่อันนี้นะคะ ไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนะคะจะเป็นแมวมีพวงกุญแจนะคะ ก็หน้ามันน่ารักมากเลย ไม่ slow มันแข็งๆนะ มันแข็งๆ ไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนะคะ จะเป็นโดนัทโดนกัดนะคะ มีลายเส้นด้วย เห็นไหม เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสอะโอเค เห็นแล้วนะ มีโบด้วย มันแข็งนะคะ เราก็มีไม่ค่อยเยอะนะ ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย